สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่เอ่อทั้งซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งสุดๆ เรื่องหนึ่งเลยนะคะ ก็คือสมองของเรานี่เองค่ะ วันนี้เรามีบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับกายวิภาคแล้วก็สรีรวิทยาของสมองมาดูกัน เป้าหมายของเราก็คือเอ่อจะพยายามขุดให้ลึกกว่าแค่ข้อมูลพื้นฐานทั่วไปนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า โครงสร้างต่างๆ เนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไง จนสร้างเป็นความคิดความรู้สึกหรือว่าการกระทำของเราขึ้นมาได้ค่ะ
ครับผม เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมโครงสร้างใหญ่ ๆ กันก่อนนะคะ สมองส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ cerebrum ใช่ไหมคะ ที่มีสองซีกซ้ายกับขวา
ใช่ครับ cerebrum
ในบทวิเคราะห์เขาก็เน้นนะคะว่าไอ้ส่วนเปลือกสมองหรือ cerebral cortex ที่มันมีรอยพับเยอะๆ เนี่ยเอ่อสำคัญมากเลย เพราะมันช่วยเพิ่มพื้นที่ในการประมวลผล
ถูกต้องครับ พื้นที่เยอะขึ้นก็ประมวลผลได้มากขึ้น
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือบทวิเคราะห์พูดถึงโครงสร้างที่อยู่ลึกลงไปอีก อย่างเช่น ระบบลิมบิก ที่เขาว่าเกี่ยวกับอารมณ์นะคะ มันทำงานเชื่อมโยงกับส่วนคิดวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
อ้อประเด็นนี้สำคัญมากครับ ในบทวิเคราะห์เนี่ยเขาชี้ว่าระบบลิมบิกเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการด้านอารมณ์เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเอ่อมันก็ตอบสนองได้เร็วกว่าส่วนคิดวิเคราะห์ที่อยู่ตรงเปลือกสมองส่วนหน้าด้วยซ้ำไป
อ๋อเหรอคะ
ครับ อันนี้แหละครับที่พอจะอธิบายได้ว่าทำไมบางครั้งเราถึงรู้สึก หรือว่าตอบสนองทางอารมณ์ออกไปก่อน ก่อนที่จะทันได้คิดไตร่ตรองให้รอบคอบซะอีก
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนอารมณ์มาก่อนเหตุผล
ประมาณนั้นครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทำงานแยกส่วนกันเด็ดขาดนะครับ คือมันเป็นการทำงานร่วมกันที่ค่อนข้างซับซ้อน เหมือนกับว่ามีทั้งคันเร่ง แล้วก็เบรกอยู่ในระบบเดียวกันนั่นแหละครับ
อืม เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองมองลึกลงไปอีกในระดับเซลล์นะคะ บทวิเคราะห์พูดถึงเซลล์ประสาทหรือ neuron ว่าเป็นหน่วยทำงานหลัก
ใช่ครับ หน่วยพื้นฐานเลย
เขาว่ามีเป็นพันล้านเซลล์เลยนะคะ แล้วมันสื่อสารกันยังไงคะ ให้เป็นระบบได้ไม่ให้ข้อมูลมันตีกันไปหมด
ครับจำนวนมหาศาลจริง ๆ แต่หัวใจสำคัญของการสื่อสารเนี่ย มันอยู่ที่บริเวณที่เรียกว่า จุดประสานประสาท หรือ synapse
ครับไซแนป
ครับ มันเป็นเหมือนช่องว่างเล็ก ๆ นะครับ ระหว่างเซลล์ประสาทแต่ละตัว เซลล์ตัวที่ส่งสัญญาณเนี่ย เขาจะปล่อยสารเคมีออกมา ที่เราเรียกว่าสารสื่อประสาท หรือ neurotransmitters
อ๋อ ค่ะ สารสื่อประสาท
ครับ สารนี้จะข้ามช่องว่างเล็ก ๆ นั่น ไปจับกับเซลล์ตัวรับ เหมือนกับว่าเรากำลังส่งจดหมายข้ามช่องว่างไปให้อะนะครับ
อธิบายได้เห็นภาพเลยค่ะ
แล้วจดหมายแต่ละฉบับเนี่ยก็จะมีข้อความเฉพาะของมัน บอกเซลล์ตัวรับว่าจะให้ทำงานต่อ หรือว่าจะให้หยุดพัก กระตุ้นหรือยับยั้ง ระบบการส่งและการรับที่มันจำเพาะเจาะจงมากๆ แบบนี้แหละครับ ที่ช่วยจัดระเบียบการสื่อสารอันมหาศาลนี้ ไม่ให้เหมือนวุ่นวายตีกันมั่วไปหมด
โห เหมือนมีเกินกัดการจราจรที่แบบว่าควบคุมอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องการส่งสัญญาณไฟฟ้าที่เรียกว่าศักย์ไฟฟ้ากระตุ้น action potential ล่ะคะ อันนี้มันทำงานร่วมกับสารสื่อประสาทพวกนี้ยังไงล่ะคะ
ครับ ตัวศักย์ไฟฟ้ากระตุ้นเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับคลื่นไฟฟ้าที่วิ่งไปตามสายไฟยาวๆของเซลล์ประสาทที่เรียกว่าแอ็กซอน
ค่ะ
พอคลื่นไฟฟ้าอันเนี้ยมันวิ่งไปจนสุดปลายทางของแอ็กซอน มันก็จะเป็นตัวไปกระตุ้นให้เกิดการปล่อยสารสื่อประสาทออกมาตรงจุดประสานประสาทหรือไซแนปส์ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไฟฟ้ามาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเคมี
ถูกต้องครับ มันเป็นกลไกสองส่วนที่ทำงานต่อเนื่องกัน คือสัญญาณไฟฟ้าวิ่งภายในเซลล์ แล้วพอจะส่งต่อก็เปลี่ยนเป็นสัญญาณเคมีเพื่อส่งข้ามไปยังเซลล์ถัดไป การเชื่อมโยงของสองระบบเนี่ยเข้าด้วยกันเนี่ยแหละครับ คือพื้นฐานของการประมวลผลข้อมูลทั้งหมดในสมองเราเลย
พอเห็นภาพรวมแล้วค่ะ แบบนี้เอ่อยิ่งฟังยิ่งน่าสนใจนะคะ ในบทวิเคราะห์มีตัวอย่างการทำงานร่วมกันที่มันซับซ้อนกว่านี้ไหมคะ อย่างเช่นเรื่องภาษาที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจแล้วก็การสร้างคำพูดออกมา
มีครับ มีตัวอย่างเรื่องภาษาที่ชัดเจนเลยครับ คือเดิมทีเราอาจจะคิดว่าเอ่อ Wernicke's area ทำหน้าที่จัดการเรื่องความเข้าใจภาษาไป แล้วก็ Broca area ก็จัดการเรื่องการพูด แยกส่วนกันได้เลยชัดเจน
ค่ะค่ะ เคยได้ยินแบบนั้นเหมือนกัน
แต่บทวิเคราะห์ชิ้นนี้เขาเน้นเลยครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเครือข่ายที่ทำงานประสานกันอย่างใกล้ชิดมากๆเลยครับ การที่เราจะเข้าใจประโยคสักประโยค หรือพูดออกมาประโยคหนึ่งเนี่ยมันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของสมองหลาย ๆ ส่วนเลยนะครับ แบบเรียลไทม์เลย ไม่ใช่แค่สอง area นี้เท่านั้น
อืม แสดงว่าสมองเรานี่มันไม่ได้เป็นเหมือนชิ้นส่วนที่แบบ fix มาแล้วตายตัว แต่มีความยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้ ที่เขาเรียกว่าความยืดหยุ่นของระบบประสาทหรือ neural plasticity ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แนวคิดเรื่อง plasticity เนี่ยสำคัญมาก
แล้วบทวิเคราะห์เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ๆ บทวิเคราะห์เน้นย้ำเลยครับว่า สมองเราเนี่ยไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ที่ติดตั้งมาแล้วก็จบ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่มันเหมือนซอฟต์แวร์มากกว่าครับ ที่สามารถอัปเดต แล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้ตลอดเวลาเลย
ตลอดชีวิตเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ฝึกฝนทักษะอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งตอนที่สมองพยายามฟื้นตัวจากความเสียหายเนี่ย สมองจะมีการปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่อ หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือเหมือนมีการเดินสายไฟของเซลล์ประสาทกันใหม่จริง ๆ เลยครับ
โห การที่สมองมันเดินสายไฟใหม่ได้แบบนี้เนี่ยมันมีแต่ข้อดีอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นดาบสองคมที่ทำให้เราเอ่อติดนิสัยที่ไม่ดีได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือมันเป็นดาบสองคมจริง ๆ อย่างที่ว่าเลยครับ ไอ้ความยืดหยุ่นที่ว่าเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะใหม่ๆ อันนี้คือข้อดีชัดเจน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน การที่เราทำอะไรซ้ำๆย้ำๆ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นเรื่องการเสพติด หรือว่านิสัยบางอย่างที่เราอยากจะเลิกเนี่ย มันก็เป็นการไปเสริมกำลังให้กับการเชื่อมต่อในสมองที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนั้นๆ เหมือนกันนะครับทำให้มันยิ่งเลิกได้ยากขึ้นไปอีก
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ครับ บทวิเคราะห์เขาก็ชี้ให้เห็นนะครับว่า การที่เราเข้าใจกลไกตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆ ต่อการที่จะไปพัฒนากลยุทธ์ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือว่าการบำบัดรักษาต่างๆ ให้ได้ผลดีขึ้นครับ
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราได้สำรวจบทวิเคราะห์เรื่องนี้กันมาเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพว่าโครงสร้างสมองที่มันซับซ้อนมากๆ ตั้งแต่ระดับใหญ่สุดๆ ลงไปจนถึงระดับเซลล์ประสาทเล็กๆ แล้วก็การสื่อสารด้วยสารเคมีด้วยไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่แผนผังที่คงที่ตายตัวเลยนะคะ แต่เป็นระบบที่มีพลวัตสูงมาก มีการทำงานที่ประสานกันอย่างน่าทึ่ง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมันสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลา แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับเราล่ะคะ อืม มันอาจจะบอกว่าศักยภาพในการเรียนรู้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองของเราเนี่ย อาจจะมีมากกว่าที่เราเคยคิดไว้ก็ได้นะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่บทวิเคราะห์เขาจุดประกายเอาไว้นะครับ คือการที่เราทำความเข้าใจกลไกพื้นฐานเหล่านี้ให้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความยืดหยุ่นของสมอง หรือ plasticity เนี่ย มันกำลังจะเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เนี่ยเรียนรู้และปรับตัวยังไง เราอาจจะสามารถออกแบบวิธีการสอน หรือวิธีการเรียนรู้ที่มันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีกได้ไหม หรืออาจจะพัฒนาการรักษาโรคทางระบบประสาท อย่างเช่นอัลไซเมอร์ หรือการฟื้นฟูผู้ป่วยหลังเส้นเลือดในสมองแตก ให้มันตรงจุดมากขึ้นกว่าเดิมได้หรือเปล่า
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ การที่เราเข้าใจคู่มือการใช้งานสมองของเราเองเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ในการปลดล็อกศักยภาพที่อาจจะยังซ่อนอยู่ หรือช่วยแก้ปัญหาที่ท้าทายที่สุดเกี่ยวกับสุขภาพจิต และระบบประสาทที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในอนาคตก็ได้นะครับ